สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่นะคะ คือวันนี้เรามี flight บินจากเชียงใหม่ไปขอนแก่น ก็คือจะพาแม่ นั่งเครื่องบินครั้งแรกเลย
อืม
อืม โอ้ มี flight เดียวซะด้วย เชียงใหม่ขอนแก่นนะ เช้ามากเราต้องตื่นไปขึ้นเครื่อง หกโมงเช้านะคะ
หกโมง
อืม
ก็ต้องเตรียมตัวไปก่อนชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมบิน
ใช่ แต่ ดีมากๆเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลำพูนนะคะ เรามาอยู่ที่บ้านคุณลุงคุณป้าแฟนคลับ
อืม
เออ คุณลุงคุณป้าแฟนคลับเขามีห้องพักให้นะคะ เราก็เลยเดินทางจากเถินมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคุณลุงมีใจดีบริการส่งให้ด้วยที่สนามบิน
อืม
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
ขอบคุณครับ
อืมแบบสนับสนุนเราเนาะเหมือนเอ่อเอ็นดูพวกเราด้วย
อ่า
ใช่ เดี๋ยววันนี้จะไปส่งแม่ย่านะคะ แม่ตีกลับขอนแก่น
อืม
อืม ตอนนี้พวกเราขอเตรียมตัวก่อนนะ เพิ่งตื่นเลยค่ะ ถึงสนามบินแล้ว ตอนนี้เกือบตีห้านะคะ
เออ
<laughs>
ก็ไปเช็คอินเลยใช่ไหม
ใช่ สัมภาระก็กระเป๋าคนละใบนะคะ
แต่ตอนนี้เช็คอินก่อนเนาะ ก็เอาบัตรประชาชนหรือไม่ก็พาสปอร์ตไป ที่แอร์เอเชียนะครับ โหคิวยาวนะ
อืม
<laughs>
ยาวมาก ตอนนี้เคาน์เตอร์เพิ่งเปิดไง
อืม
คนก็เลยมา แบบว่ารีบมาเช็คอิน
อ๋อ ยังไงแม่มา <laughs> งงงไหม เออไม่รู้อะไรเป็นไรเนาะ อันนี้เนี่ยเราจะขึ้นแอร์เอเชียเนี่ย เราก็มาต่อคิว เช็คอินก่อน เช็ค
สายเดียวนี่แหละ
ก็มีของหลายแบรนด์แหละแต่ว่าเราขึ้นแอร์เอเชีย
ใช่ แล้วก็สำหรับคนที่มีสัมภาระมีพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย เราต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์เพื่อที่จะได้ชั่งน้ำหนักกระเป๋าด้วย
นี่ก็กำลังเช็คอินนะครับผม เช็คอินเรียบร้อยนะครับก็กระเป๋าคนละใบ ที่เขาบอกว่า ไปที่ประตูสิบสี่ชั้นสองนะครับ
เมื่อกี้ที่เคาน์เตอร์นะพนักงานเรียกเราแต่ปรากฏว่ามีอีกแถวหนึ่งเขาเหมือนจะคอมเมนต์เล็กๆว่าเราไปแซงคิวเขาแต่ว่าแต่ว่าพนักงานบอกว่าเราไม่ได้แซงคิวเพราะพนักงานเป็นคนเรียกเรา
เอาเหรอ อ๋อ
เออ
เราไปเข้าช่องไอ้นี่ไง อะไรนะ premium card กับ เอ่อข้าราชการอ่ะ
พระภิกษุ
เออ ก็เลยแบบว่า เออเรามาจากแถวธรรมดา <laughs> ใช่ไหมเขาก็เลยแบบอะไรวะอะไรอย่างงี้ แต่พนักงานเรียกเราก่อนไง
มีจะถ่ายรูปด้วยนะ
เหรอขนาดนั้นเลย
ก็แล้วแต่ เลือกเอา
อ๋อ
ก็เมื่อกี้ที่เราไปเช็คอินกันเนาะ คือสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ สามารถไปที่เคาน์เตอร์ของสายการบินนั้นๆได้เลย
อืม แล้วก็ยื่นบัตรประชาชนหรือว่าใครมีพาสปอร์ตก็ยื่นพาสปอร์ตอย่างนี้
อืม
แล้วเขาจะถามว่าไปที่ไหน
อืม เราก็บอกว่าไปขอนแก่นไปกระบี่สมุยภูเก็ตอะไรก็ว่าไปกรุงเทพ
อืม อ่า
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้เอากระเป๋านะคะ ไปขึ้นที่เครื่องชั่งตรงสายพานแล้วเขาจะถามว่าโหลดไหม ถ้าจะโหลดก็คือเอาไว้ใส่ใต้ท้องเครื่อง แต่ถ้าไม่โหลดเราก็สามารถถือขึ้นเครื่องได้
อ่า โหลดก็คือ อ่า เอาไว้ใต้ท้องเครื่อง
ใช่ใช่
แต่ถ้าไม่โหลดเราก็เอาไปด้วยแล้วก็จะเอาไว้บน
หัว
บนหัวเหมือนเหมือนนครชัยอะครับ
<laughs>
เออ
เออ ประมาณนั้น ก็เขาเรียกว่ากระเป๋า carry นะคะ สามารถเอาขึ้นไปได้เจ็ดกิโล ไม่เกินเจ็ดสำหรับ แอร์เอเชีย เนาะ
ไม่รวมกระเป๋าถือตัวเองนะ
อืม อันนั้นสามารถแยกไปได้ต่างหาก
เจ็ดโลเจ็ดโลก็เยอะแล้วนะ
อย่างของไบร์ทก็มีเนี่ยนะคะ กระเป๋าเป้ใบหนึ่งแล้วก็มีกระเป๋าน้อยที่เป็นพวก เอ่อ โทรศัพท์มือถือกับแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะคะ แบตสำรองก็เอาไว้ในนี้ได้เลย
อืม
ถือขึ้นไปด้วย
พอเราได้ตั๋ว ตั๋วมาปั๊บก็เขาก็จะบอกนะว่าเนี่ยใช่ไหมโซนสามสิบดี
ที่นั่ง ของตัวนี้นะคะจะเป็นวันที่ สิบสอง เดือนเมษายนปี สองศูนย์สองสอง โซนที่สาม ที่นั่งที่ สิบ ดี นะคะ
อ่า
ใช่ ก็จะมีชื่อนามสกุลให้ ทีนี้เราเอาตั๋วเนี้ยแนบไปกับพาสปอร์ต เพื่อที่จะไปยื่นตอนที่จะขึ้นเครื่อง
อืม
ใช่ ก็คือแนบไปด้วยกันเลย
อ่า นี่ประชาประชาชนก็ใช้บัตรประชาชนนั่นแหละ
อือฮึ แล้วก็จะมี gate ด้วยนะคะ ก็คือประตูทางออกที่ สิบสี่ เนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกัน
เออเนี่ย เราไปที่นั่นแล้วเราก็ต้องเข้าไปที่เกตสิบสี่เพื่อรอที่จะขึ้นไปที่ตรงนี้นะครับโซนสามสิบดีนี้
ใช่ อือฮึ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้พวกเราเติมเสบียง เมื่อกี้กินข้าวกันกินอาหารกันนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวจากนั้นจะไปสแกนตัวนะคะ ก็คือเอากระเป๋าไปสแกน แล้วก็เดินผ่านช่องไอ้นี่เนาะ ตรวจร่างกาย พอเราขึ้นมาชั้นสองนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นป้ายบอกว่าไปเกต สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ ก็คือตรงไปนู่นเลยทางขวามือนะคะ ตามป้ายไปเลย สิ่งต้องห้ามนะคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดสแกนตั๋วและเป็นผู้โดยสารขาออก ในประเทศ
ขาออก อืม
แม่มีน้ำดื่มมาด้วยนะคะ จำเป็นต้องเอาออกนะคะ โห เมื่อกี้อยู่ที่จุดตรวจค้นนานไปหน่อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เมื่อกี้เตือนแม่แค่เรื่องน้ำกับของเหลวเนาะ เราไม่ได้เตือนเรื่องของมีคม
<laughs>
สุดท้ายแล้วแม่มีกรรไกร
กรรไกรสอง
กรรไกร สอง
มีดหนึ่ง
มีดปอกผลไม้หนึ่ง มีดแกะสลักอีกหนึ่ง
<laughs>
เออ ค่ะ มีดแกะสลักก็คือเขาคืนมาให้เพราะว่ามันอันเล็ก โอเค ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ อืม มาถึงก็ได้ขึ้นเครื่องเลย ไป เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นรถบัสไปที่เครื่องบินอีกรอบหนึ่งนะคะ
ที่รับ
ห้าศูนย์ศูนย์นะคะ ซึ่งสำหรับ
ไม่น่าขึ้นอีก อืม ต้อง ก็คงรอสักพักหนึ่ง
เปิดโหมดการบิน
บินเลยก็ได้
ปิดเครื่องเลยก็ได้
เครื่องเลยก็ได้
กระเป๋าห้ามวางบนตักนะ เราต้องเอา เอ่อ วางไว้ใต้เท้าด้านล่างนู้นนะคะ
โทรศัพท์เอาไว้ได้
ใช่ วางไว้ที่ใต้เท้า
กระเป๋าเล็กได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะ
ใช่
อ๋อ
รูดซิปเลย โอเค แล้วก็วางไว้ใต้เท้าของคนข้างหน้า ค่ะ ถูกต้อง ทีนี้วิธีการรัดเข็มขัดทำไงป๊า แม่
อืม ปั๊บ
ทำให้ดู ใช่ แล้วก็ดึงตรงนี้ให้พอดี
ดึงนี้โอเค
ไม่รัดใช่ไหม
ไม่รัด
โอเคค่ะ
รัดก็คลายออก
เวลารัดเข็มขัดเราสามารถดึงอันนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะ เวลาแบบคนที่พุงใหญ่ๆแบบป๊า
เออ
แล้วก็ใส่
ไม่ก็รัดก่อนก็ได้แล้วก็แล้วค่อยปรับ อ่า
Good afternoon, Chiang Mai. Our cabin crew will commencing the head count. Please remain at your seat and refrain from using lavatory. Thank you.
อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วแม่
หืม
อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
ไปไหน
ในกระเป๋าเลย
หืม
เดี๋ยวอีก ชั่วโมง ก็ถึงแล้วขอนแก่น แป๊บเดียว
แล้วถ้าเกิดคนมาสายๆ ทันไม่ทันก็ไม่ทัน
ผมมาสายๆก็ก็ตกเครื่องไง เขาจะรอทำไม
ต้องมาถึงนี่ตีห้าใช่ไหม
ก็ต้องมาถึงนี่ก่อน อย่างไอ้เครื่องนี้มันออกหกโมงใช่ปะ
อืม
ก็เขาก็จะรอสักหน่อยละถ้าเรามาช้ากว่านี้ เขาก็อาจจะรออยู่นิดนึงหรือว่าถ้าเขาไม่รอเราก็ตกเครื่องไง เมื่อกี้ที่เราเดินมาก็คือ ขึ้นรถพอดีเลย
ตรงที่มา เนาะ
อืม
มันเกือบเลย
ก็น่าจะเลทอะอย่างที่บอกว่า
เกือบถึงหกโมงนะ
เขาน่าจะรอหน่อย
Please use again after we take off and fasten seatbelt sign above you is turned off. And our Asian flight is non-smoking flight. In the view of COVID nineteen pandemic prevention, we would like to ask for your cooperation to put on your personal mask at all times during the flight, and please do not consume food and beverages on board. Thank you.
เดี๋ยวกำลังจะขึ้นแล้วไหม เขาจะ ขี่ ไปด้วยความเร็วแล้วก็ค่อยๆขึ้นไป <laughs> ยังไงไหมขึ้นครั้งเครื่องครั้งแรก เดี๋ยว
ตื่นเต้นนิดหน่อย
เดี๋ยวต้องรอมันขึ้นไปก่อน
อืม
เครื่องกำลังลง
ตอนนี้เรามาถึงขอนแก่นแล้วนะคะ บินแค่ประมาณชั่วโมงเดียว <laughs> จอดเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ให้แม่ลองแกะเข็มขัดดู เฮ้ย เป็นเป็นเป็น ค่ะ ดึงออกเลย เออ <laughs> แม่รู้สึกยังไงบ้าง เฉยๆ โอ้ย
ตอนขึ้นกับลงอันไหนตกใจไหม
ไม่ตกใจเลย
นะครับ
สุดยอด <laughs> เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เขาก็เลยให้เอ่อลงทีละห้าแถว ก็คือหนึ่งถึงห้าไปแล้ว ตอนนี้ของเราหกถึงสิบค่ะ
To number sixty to disembark the aircraft. Thank you.
โอ้โห ไม่ได้กลับขอนแก่นมาหลายเดือนนะคะ สนามบินขอนแก่นเปลี่ยนไปเยอะมากทุกคน เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องที่เรามา อือหือ สนามบินเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
ไม่มีกระเป๋าเลื่อนอย่างคนอื่นเขา
<laughs>
ใบละหกโล
กามขึ้นเลยทีเดียว พวกเราออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่ลงเครื่อง ถ้าเกิดว่าใครที่มีกระเป๋าก็คือนัดรับที่สายพานได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่มีกระเป๋าก็คือ เอ่อ เดินตามถนนออกมาได้เลยนะคะ ถึงแล้วด่านล่าสุดก็คือเหมือนเป็นการเอ่อเช็คคนเข้าเมืองขอนแก่นเนาะเขาก็จะมีให้สแกนพาสปอร์ตหรือไม่ก็บัตรประชาชน
เออ เออไม่เหมือนเดิมว่ะที่ที่นั่งตรงนี้ก็เปลี่ยนไปหมดเลย
อืม ใช่ ใหญ่ขึ้นมาก แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการรถสาธารณะนะคะ มีแท็กซี่ มีรถที่เขาเรียกอะไร รถเช่าเนาะ
เออ
ก็สามารถมาติดต่อตรงนี้ได้เลย
เหมือนสุวรรณภูมิเลย
ประมาณนั้น สัมภาระก็กระเป๋าคนละใบนะคะ อันนี้ของแม่ย่า อันนี้ของตี คือไปแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่เดินทางอะ ถ้าเราไม่มีกระเป๋าลากแนะนำให้เป็นกระเป๋าเป้จะสบายสุดเลย มีตอนหนึ่งที่กลับจากอเมริกาแล้วไปไปลงที่อินชอนเกาหลีอะค่ะ มีกระเป๋าเป้นี้ใบหนึ่ง แล้วก็กระเป๋าอันนี้ใบหนึ่ง หนักมาก แล้วได้เดินรอบสนามบินอะ คือแขนตรงเนี้ยนะคะ ไอ้เส้นเลือดฝอยอะแตกแดงหมดเลย คือแบบไม่ค่อยแนะนำ เน้นเป็นกระเป๋าเป้หรือไม่ก็กระเป๋าลากจะสบายกว่า จากที่เรานั่งเครื่องบินมาเชียงใหม่ขอนแก่นเนาะเขาก็ไม่ได้ตรวจไม่ได้แบบเอ่อแหย่จมูกอะไรใช่ปะแค่วัดอุณหภูมิอย่างเดียว อืม
น่าจะแกนอย่างเดียว
แล้วพอลงเครื่องมาก็คือ มีเช็คอินตอนที่เข้ามาขอนแก่น ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน พี่สะใภ้มารับแล้ว เป็นไงแม่ ตอนแรกคิดว่าแม่จะตื่นเต้นนะ <laughs> เฉยๆเลยเหรอ
ก็ตื่นเต้นมาก
อืมมันจะมีจังหวะหนึ่งนะที่เครื่องแบบว่า
นิดเดียว
ค่ะ
ก็คือ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มากถ้าโดนพายุหนักๆก็คงจะ โอเค
อืม ค่ะ
เออถ้าอย่างนั้นตื่นเต้น
ตอนที่ขึ้นไปบนเมฆอ่ะมันวิวสวยดีนะ
<laughs> อืม
แต่พอแบบเข้ามาเสมอเมฆแล้วมันก็จะมองไม่เห็นกระจกข้าง เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกับพวกเราใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีแม่ไฟมาด้วย เพราะว่าตอนนี้ส่งแม่ย่าเรียบร้อย สลับกันคลิปหน้ามีแม่ยายมา